เรื่องยอดนักสืบจิ๋วโคนัน The Movie ตอนมฤตยูใต้น้ำทมิฬหรือ Detective Conan Black Iron Submarine นะครับ ขณะนี้ทำรายได้ทั่วโลกเกินกว่า 100 ล้านเหรียญสหรัฐไปเรียบร้อยแล้ว นับเป็นภาพยนตร์โคนันเรื่องแรกที่ทำรายได้ทั่วโลกเกิน100ล้าน และเป็นภาพยนตร์100ล้านเรื่องที่ 23 ประจำปี 2023 ของโลก มีอยู่ 3 ประเทศที่รวมกันแล้วทำให้เรื่องนี้ได้ถึง100ล้านนะครับ ก็คือที่ญี่ปุ่นเองทำรายได้ไปถึง 96 ล้านเศษ ตามด้วยรายได้ 2 ล้านกว่าที่เกาหลีนะครับ ส่วนประเทศที่ 3 ที่ทำรายได้เกินล้านก็คือเวียดนาม แค่ 3 ประเทศนี้รวมกันก็ได้ถึง100ล้านแล้ว โดยไม่ต้องพึ่งรายงานของประเทศอื่น ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนใน IMDb สูงถึง 7.6 เต็ม 10 โดยเฉลี่ย กดติดตามช่อง YouTube TikTok และกดไลค์เพจโอเคนิติเทพไว้ติดตามข่าวสารภาพยนตร์ทำเงินในโอกาสต่อไปครับ